สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละเลยลูกทุกอย่างพร้อมกันเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กับพร้อมกันเลยลูกทุกอย่างดีๆ
All regard with everything.
นิพพานล้างสังสารวัฏกันอยู่เรื่อยๆ
State of
ขอให้เต็มที่หน่อยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละเนี่ยเต็มที่หน่อย
Are
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่นี่ก็ต้องเต็มที่หน่อย
not
เออแล้วก็ทุกอย่างพร้อมกันไปทุกอย่างพร้อมกันไป
from
มันจะได้กลายเป็นเนื้อหาแห่งการจบช่วยสังสารวัฏจริงๆ
to the samsara truly.
มันไม่ได้ไม่หนีสังสารวัฏไงเออมันไม่ได้ละหนีสรรพสัตว์
Be away
มันไม่ได้ละหนีสังสารวัฏลูกต้องฟังดีๆมหากรุณา จบช่วยสังสารวัฏเนี่ยฟังดีๆมันไม่ใช่การละจากสังสารวัฏโลก
To end the samsara.
มันไม่ใช่การทิ้งสังสารวัฏสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันทุกอย่าง มันไม่ใช่ละจากสังสารวัฏโลกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันทุกอย่าง
It is
ต้องฟังดีๆ
about renounce or not renounce with everything all together.
แล้วมันจะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏเลยกลายเป็นจบช่วยสังสารวัฏกันไปเรื่อยๆเลยลูก
End to the samsara all at once.
ไม่ใช่จบหนี
To have an ending away from the samsara.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจบไม่จบนั่นแหละลูกไปเลยนะไปด้วยกันทุกอย่าง
To end with everything.
นั่นแหละสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยพร้อมกายพร้อมจิตพร้อมสรรพสิ่ง พร้อมกันไป ถ้ามันไปใช้การละแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้ไงเออมันมีแต่จะละจากกัน ถ้ามันใช้การละแล้วใช้การทิ้งเนี่ยมันจะไปด้วยกันไม่ได้เพราะมันจะทิ้งกัน จะละจากกัน สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละนี่โลก มันจะกลายเป็นล้างไปด้วยกันไม่ใช่ทิ้งกัน สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละสิสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้งสิ มันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างไปด้วยกันไม่ใช่ทิ้งกัน สังสวัสดิ์เนี่ย พอไปใช้การละนั่นแหละมันก็เลยละหนีสังสวัสดิ์ไปเรื่อย ไม่ได้มาหากรุณาสักที พอไปใช้การละมันก็ทนไม่ไหวต่อตัวละไงทนไม่ไหวต่อการละมันก็ต้องละ ที่สุด พอไปสร้างคตินิยมขึ้นมาปั๊บมันก็ทนต่อคตินิยมที่สร้างขึ้นไม่ได้ มันก็ต้องตามคตินิยมมันทนไม่ได้ไงคนไปสร้างขึ้น ล้างให้หมดเลยโลก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละทุกอย่าง ไม่ใช่ไปมัวแต่ละหนีจากอะไร นั่นแหละมันจะได้กลายเป็น สุญญตาล้างสังสวัฏหรือเรียกว่าว่างล้างสังสวัฏไปด้วยกัน ว่างล้างสังสวัฏไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่างจากสังสวัฏ ว่างล้างสังสวัฏไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่างจากกิเลสว่างล้างกิเลสไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่างจากกรรมว่างจากวิบากว่างล้างวิบากไปด้วยกัน ฟังดีๆมันจะว่างล้างอย่างไรลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างไปด้วยกันเลย อย่าไปหลงคตินิยมตรงที่ว่างจากอะไร ว่างแบบไหนว่างอย่างไรลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างไปด้วยกัน แล้วมันจะกลายเป็นว่างล้างสังสวัฏทันที ที่มันกลายเป็นเนื้อหาแห่งมหากรุณาได้ ก็เพราะนี่แหละ นิยม มันไม่มีเส้นแบ่ง มันไม่มีเงื่อนไข ที่กลายเป็นมหากรุณาต่อวัฏฏะได้เนี่ยก็เพราะมันไม่มีเงื่อนไข มันไม่มีเส้นแบ่ง มันไม่เกี่ยวกับคตินิยม มันไม่เกี่ยวกับนิพพานนิยมมันไม่เกี่ยวกับวิมุตตินิยม มันก็ไม่เกี่ยวกับนิพพานนิยม ไม่เกี่ยวกับวิมุตตินิยม มันไม่เกี่ยวกับความพ้นนิยม นิยมความพ้นทุกข์อะไรเนี่ย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นโลก มันจะได้เลิกทรมานเพราะอคตินิยม นั้นทุกอย่างก็ปรับไปสู่เนื้อหามหากรุณาทั้งหมดทั้งมวลดีๆ สรุปลงสู่เนื้อหามหากรุณาดีๆ มหากรุณาเนี่ยมันไม่ได้ละจากอะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันเลยลูก ซึ่งมันจะกลายเป็นดาบล้างว่างล้างสังสวัสดิ์พร้อมกันไป สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันเลยลูกทุกสิ่งอย่างแล้วมันจะกลายเป็นดาบล้างว่างล้างสังสวัสดิ์ไปด้วยกัน พร้อมกันไป มันจะกลายเป็นดาบล้างว่างล้างสังสวัสดิ์พร้อมกันไป ไม่ใช่ไปใครไปมัน พร้อมกันไป ทุกอย่างเลยลูก ไม่เกี่ยวกับละไม่ละเนี่ยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละนี่ทุกอย่างเลยพร้อมกันไปเลยทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะล้างให้หมดเลยทั้งตัวชอบไม่ชอบ จะสลายหมดเลยทั้งชอบไม่ชอบ ทั้งใช่ไม่ใช่มันจะสลายหมด
Whatever you can define, what is defined
จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาปรารถนาพุทธภูมิ
Won't waste your
เสียเวลาจริงๆจะได้โดยเนื้อหาตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไปตลอดกาล
to achieve the Buddha.
ตลอดเวลาตลอดกาล จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาปรารถนาพุทธภูมิ
Waste your time.
ฟังดีๆสรุปดีๆแล้วก็สรุปช่วยสังสารวัฏกันไปตลอดเวลา
Make
สรุปจบช่วยกันไปตลอดเวลาสรุปตรัสรู้ช่วยไปตลอดเวลา ไม่ต้องไปรอปรารถนาพุทธภูมิอะไร
Don't have to use for the Buddhahood anytime in the future.
ตัวปรารถนาแหละ
But
มันกลายเป็นทุกขริยาขึ้นมาเพราะตัวปรารถนานั่นแหละ
Become
ปรารถนาใหญ่ก็ทุกขริยาใหญ่
desire
ปรารถนาน้อยก็ทุกขริยาน้อย
become
แต่นั้นในที่บำเพ็ญบารมีพุทธภูมิแหละก็คือบำเพ็ญทุกขริยาชนิดหนึ่ง ฟังเนื้อหาตรัสรู้ดีๆ สรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏดีๆ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยโลกนั่นแหละทุกอย่าง พร้อมกันไป สรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยสังสวัสดิ์ดีๆ อย่ามัวแต่ล่องลอยอย่ามัวแต่เลื่อนลอยกับความปรารถนาอยู่ แม้อยากหลุดไม่อยากพ้นก็ยังเป็นความเลื่อนลอยเลยของความปรารถนาน่ะฟังดีๆสิ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นลูก มันจะได้ล้างทุกความปรารถนาดีๆ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นสิ จะได้ล้างทุกความปรารถนาความปรารถนามันยังเป็นทุกกิริยาอยู่ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นสิทุกอย่าง มันจะได้ สรุปจบช่วยสังสวัสดิ์กันตลอด ความปรารถนาพ้นทุกข์นะรู้ไหมว่ามันเป็นทุกข์ในตัวปรารถนาเอง มันเป็นทุกข์กิริยาในตัวปรารถนานั่นแหละ เออ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละที่โลกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นสิทุกอย่าง อย่าไปอยู่แค่ละไม่ละอะไรอย่าไปอยู่แค่พ้นไม่พ้นอะไรเล่า ที่สร้าง ทิฏฐิขึ้นมาเป็นเงื่อนไขผูกมัดผูกพันอะไร ถ้าอย่างนี้มันจะได้ตรัสรู้ช่วยสังสวัสดิ์กันตลอดไง มันไม่ใช่การละจากสรรพสิ่งมันไม่ใช่การละจากสังสารวัฏลูก
But
ปลอดสังสารวัฏเออ ปลอดทุกอย่าง นิโรธนิพพานล้างทุกอย่าง ก่อนละมันก็ไม่ได้มีละอยู่แล้วลูกไอ้ก่อนไม่ละมันก็ไม่ได้มีไม่ละอยู่แล้วเหมือนกัน มาหลงอุปโลกละอุปโลกไม่ละขึ้นทีหลังเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละสิทุกอย่างพร้อมกันไปลูก
Both renounce and not renounce, so you can decide it isn't about renounce or not renounce.
ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยลูกเออสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ไม่ใช่ไปไหม้จากอะไร ไม่ใช่ไปไหม้จากอะไรเออสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ พร้อมกันไปเลยลูกทุกอย่าง
Anything.
ไม่ใช่ไม่เอาแล้วโว้ยไม่ใช่ไม่ไหวแล้วโว้ย
Give
มันไม่ใช่ไหม้จากอะไรสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้พร้อมกันไป
It is about
คตินิยมก็คือทุกกิริยาทั้งหมด
any mind is a
อย่ามัวแต่ทะเลอะทะล่าอยู่ตัวรู้ตัวเห็นน่ะสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เรื่อยๆล้างไปพร้อมไอ้ตัวรู้ตัวทะเลอะทะล่าอะไร
Not the Knowing
เออ
your knowing, your seeing.
ตรัสรู้พร้อมกันไปตรัสรู้ช่วยไปด้วยกัน
With your knowing, your seeing.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้เรื่อยๆลูก ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้แหละสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เรื่อยๆ
Disregarding, regarding, reminding
อย่าไปใช้การไหม้จากอะไรลูกสิ่งที่มันไม่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกัน มันจะได้ไม่เป็นทุกขกิริยา ไอ้ที่ไปคอยไหม้จากอะไรเนี่ยมันเป็นทุกขกิริยาอยู่นะ
Mind disregard thing that is
มันจะไปสร้างเส้นแบ่งขึ้นอยู่นี่ยังไปสร้างความ
division line you separate things.
มันไปสร้างตัวแบ่งขึ้นมาไงสร้างเส้นแบ่งขึ้นมาเนี่ย
Division.
ทรมานนะ
It is
ล้างเลยลูก พอมันดิ้นรนจะละจากอะไรลูกก็ล้างเลยล้างไอ้ตัวดิ้นรนละนั่นแหละสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละลูกทุกอย่าง พอมันจะดิ้นรนละอะไรลูกก็ล้างตัวดิ้นรนละนั่นแหละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันเออ มันคอยจะละลูกก็ล้างตัวละนั่นแหละมันคอยจะไม่ละลูกก็ล้างไอ้ตัวไม่ละนั่นแหละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันเลยทุกอย่าง นั่นแหละตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏกันตลอดเวลา พอมันจะทิ้งอะไรลูกก็ ล้างไอ้ตัวทิ้งเลยสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ทิ้งไม่ทิ้งเลยลูก มันจะได้นิพพานล้างสังสารวัฏตลอด จะได้ โปรดได้ทุกชั้นทุกภูมิ
The being of all
ถ้าไปใช้ตัวละเนี่ยมันโปรดไม่ได้ทุกชั้นทุกภูมิมันโปรดไม่ใช่ไม่ได้ทุกกรรมทุกวิบาก มันโปรดไม่ได้ทุกจริตนิสัยไงถ้าไปใช้ตัวละ ถ้าไปใช้ตัวไม่จากอะไรไปใช้ตัวละจากอะไรไปใช้ตัวงดจากอะไรไปใช้ตัวทิ้งจากอะไรเนี่ยมันจะไม่สามารถโปรดได้ทุกกรรมจริตนิสัยไม่สามารถโปรดได้ทุกชั้นทุกภูมิ พอมันไปสร้างเส้นแบ่งขึ้นแล้ว มหากรุณาไม่มีเส้นแบ่ง มหากรุณาไม่มีเงื่อนไขลูก ทุกอย่างพร้อมกันไป มหากรุณาไม่มีคตินิยม ไม่มีนิพพานนิยมไม่มีวิมุตตินิยม ไม่มีสุญญตานิยม มหากรุณาไม่มีคตินิยมลูก ไม่มีทิฏฐินิยม ไม่มีลักนิยมว่างไม่มีลักนิยมความหลุดพ้นน่ะไม่มีนิยมนิพพาน ไม่มีนิยมความพ้นทุกข์มหากรุณาไม่มีคตินิยม ทุกอย่างพร้อมกันไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันเลยลูกพร้อมกันไปเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับงดหรือไม่งดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเว้นหรือไม่เว้นไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่าง มันจึงจะกลายเป็นนิพพานล้างสังสารวัฏ โดยตรง ละมันก็ไม่ใช่ไม่ละมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่เนี่ย ละมันก็ไม่ใช่ไม่ละมันก็ไม่ใช่ ยึดมันก็ไม่ใช่ไม่ยึดมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ในโลก มันจะไม่ใช่ทั้งยึดทั้งไม่ยึดเลยดีๆแล้วก็พร้อมกันไป